ถึงแล้วครับ ขนส่งโกลก เอกสารผมก็มีแค่นี้ครับ ไอ้ใบ จดทะเบียนรถแค่นี้ครับใบเดียว ไม่รู้เข้าอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ข้างในกัน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็รวมแล้วมัน747 บาทนะครับ ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนายปราโมทกับช่อง SR ปราโมท Channel อีกเช่นเคยนะครับ ห่างหายไปนานเลย ไม่มีเวลาทำคลิปเลยครับ งานยุ่งๆ วันนี้ก็ มาโกลกครับ จะไปขนส่งต่อพรบเจ้า650ลำนี้ครับ ปีนี้ก็เข้าปีที่4แล้ว เดี๋ยวไปดูกันแล้วจะหมดเท่าไหร่ ไม่รู้รถ4 ปีนี้มัน จะต้องตรวจสภาพหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปถามที่ขนส่งอีกทีครับว่ากี่ปีถึงต้องตรวจครับ สำหรับมอไซค์นะครับ โอ้โห อากาศอย่างร้อน ช่วงนี้เหตุการณ์ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระเบิดอย่างเยอะ ที่อำเภอสุไหงโกลกวันก่อนก็โดน คาร์บอมเข้าไป หนักเลย หนักมากเลยรอบนี้ รถผมเนี่ยก็ไม่ได้ขับนาน นานมาก จอดเป็นเดือน แค่สตาร์ทอุ่นเครื่อง ที่บ้านแค่นั้นครับไม่มีเวลาขับเลย โอเคเดี๋ยวเราแวะ เติมน้ำมันเติมลมยางกันก่อนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ95เต็มครับ
95เต็มนะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ขัดดีไหม
อะไรครับ
ขัดดีไหม
ดีอยู่
ดีนะ
พอได้พอได้ พอได้อยู่
พอได้อยู่
<laughs> ครับเดี๋ยวสแกน
ของครับ
ครับ เดินทางกันต่อ ไม่มันเลยครับรถคนเดียว เดี๋ยวหลังลายอ ให้ทีมงานพาจัดทริปใหญ่สักทริป <laughs> อยากขับรถ ซิ่งเว้ยมาด้า2ไง ไก่จังคนส่ง โอ้โห อะไรของมันวะน่ะ โอ้ ถึงยังถึงยัง ถึงแล้วครับ ขนส่งโกลก ลมๆไม่มีเลย โอเคตอนนี้เราก็ถึง ขนส่งเป็นที่เรียบร้อยดูเอกสารก่อน ไม่รู้เข้าอะไรเพิ่มหรือเปล่า เอกสารผมก็มีแค่นี้ครับ ไอ้ใบ จดทะเบียนรถแค่นี้ครับใบเดียว ไม่รู้เข้าอะไรเพิ่มไหม เดี๋ยวไปถามเจ้าหน้าที่ข้างในกัน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน มีรายการอะไรมั่งเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็รวมแล้วมัน747 บาทนะครับ รถผมนี้ปีที่4แต่เจ้าหน้าที่ขนส่งเขาบอกว่า รถ มอไซค์นี้ที่จะต้องตรวจสภาพนี้ก็คือเข้าปีที่6นะครับเข้าปีที่6ต้องตรวจสภาพ เขาบอกต้องไปตรวจที่ตลอ. <laughs> ขนส่งอะไรไม่ตรวจให้ผมก็ไม่ได้ใจเหมือนกันเขาบอกว่าปีหน้าของผมนี้ก็ต้องตรวจสภาพได้แล้วครับมันยังไม่เข้าปีที่6เลยมันทำไมต้องตรวจวะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> สิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับ747แพงเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเท่าๆกับรถยนต์หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าตรวจสภาพนี้ก็ต้องมีกระจกแล้วก็ แผ่นป้ายทะเบียนครับไม่รู้ ป้ายพับมันใช้ได้หรือเปล่า ปีหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกที <laughs> ปีนี้เอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยวต้องหาท้ายสั้นมาใส่ละ ปีหน้าแต่กระจกผมก็ใส่อันนี้แหละครับ ใช้ได้อยู่ตัวนี้ ตำรวจไม่จับด้วยกระจกตัวนี้โอเค กลับบ้านกัน เสร็จธุระแล้ว เบาไปเลย หมดไป747 บาท ค่าน้ำมันอีก300 <laughs> พันพอดี พันกว่า ผมไม่แน่ใจทำไมเจ้าหน้าที่ บอกว่ารถผมปีหน้านี้ก็ต้องตรวจได้แล้ว หรือเขาดูพศของไอ้ เลขจดทะเบียนนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะคันนี้ใน เลขที่จดทะเบียนมันเป็นพศ2020คันนี้ครับ จด2020แต่มันเป็น ปี21รุ่นนี้ครับตัวนี้ ผมว่าเขานับจากพศจดทะเบียนแน่เลย เพราะของผมเพิ่งเข้าปีที่4เองครับคันนี้ เขาน่าจะนับจาก ใน แผ่นที่ เอกสารที่จดทะเบียนรถแน่เลยครับ รถมอเตอร์ไซค์ ที่จะต้องไปตรวจสภาพก่อนทำพรบนี้ก็ รถเข้าปีที่6นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ5ปีนี้ไม่ต้องตรวจครับ ปีที่6นี้ต้องตรวจ ก็จะประมาณนี้ครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวปีหน้ามาตรวจสภาพเดี๋ยว จะเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง ค่าใช้จ่ายจะเท่าเดิมหรือเปล่า ถ้าเราไปตรวจสภาพนี้มันต้องเสียตังค์เพิ่มแน่เลยครับเพราะมันต้องตรวจสภาพ มีค่าใช้จ่ายแน่นอน ถ้าไม่ตรวจเองก็ประมาณนี้ครับ รวมๆ747 บาท ถือว่าแพงอยู่นะ เท่ากับรถยนต์หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ตัวพันนี้มันแพงกว่าหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ใครขี่ตัวพันอยู่ก็ มาบอกหน่อยนะครับ <laughs> มาคอมเมนต์บอกหน่อยมันหมดไปเท่าไหร่ อนาคตก็อยากมีตัวพันอยู่ แต่ตอนนี้เอาคันนี้ก่อน <laughs> จะหมดละจะหมดละอีกนิดเดียว อีก2 เดือนก็เป็นไทยละตอนนี้เป็นพม่าอยู่ <laughs> ไม่นานครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ละ วันนี้ก็26ละ ก็เหลือเดือนอีก เดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าหมด โอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับมาต่อพรบรถเข้า4 ปีปีที่4ค่าใช้จ่ายก็อย่างที่บอกครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กลับบ้านกัน เดี๋ยวมีอะไรมานำเสนอเดี๋ยวค่อยรับชมกันต่อนะครับ Let's go เลาะก่อนสักรอบ <laughs>